ไงเปิดด้วยเสียงพิน ไง เอาว่ะ
ไหนอะ
นี่ไงเปิดด้วยเสียงพินอยู่นี่เห็นไหม
ไม่ได้ยินอะไรเลย
<laughs> เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านนะครับยินดีรับเข้าสู่ Genshin Impact กับเพื่อนเกลียง แล้วก็
สวัสดีค่ะ
สายแบล แบลเหรอแบลเหรอแบลเหรอ
<laughs>
วันนี้เราจะไป หวดบอสไฟกันนะคุณผู้ชมไป ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ทางไหนคะ
วิ
ไหนแล้วเราจะสู้ได้เหรอ
ไม่รู้ดิเพื่อนเพื่อนนี่มันจิ้งจอกเก้าหางมันเนี่ยหรือว่ามันดอกไม้ไฟวะ
ต้องใช้น้ำแข็ง ดอกไม้เหมือนดอกไม้น้ำแข็งเลยว่ะ
ดอกใช่
แล้วเราจะสู้ได้เหรอเพื่อน
เอายังอ่ะ
เอายังไง
เดี๋ยวเพิ่งไป
ทำไมต้องบินนะ จะตื้อเหรอลงไปตื้อเหรอ
ใช่จะลงไปตืบ3เดี๋ยวก่อนเพื่อน
สอง
ไม่คิดจะกินเอาอาหารอะไรที่มันเพิ่มพลังอะไรกันบ้างเหรอ
ครับ กินบนกลางอากาศได้ไหม
ได้กินอยู่เนี่ย จัดไปเพื่อนพร้อมแล้ว
เราไม่ร่วงเหรอ
เพื่อนพร้อมแล้วครับ
เพื่อนจะกินเพื่อน damage
เฮ้ยซึบ กลาง
เออ
เอ้าทำไมมันเลื่อนลงมาวะ
ไม่โดน ซิงนี่ไง
โอ๊ย
มันมีผลึกอยู่ดีเพื่อน
โอ๊ย
เขาบอกให้กด G
กดอะไรนะ
อ๋อกด G ดูว่ามันเป็น monster อะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ เฮ้ยมันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
เฮ้ย ลูกตาลูกตา
ไหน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 
ลูกตามันเพื่อน อือ นี่แน่ เยี่ยม เพื่อนจะฮิว ซิง ได้ damage หน่อยนึง
โอ้โหมันเกิดพอดี
ได้หรือเปล่า เพื่อนระวัง
เฮ้อ
บทขยี้โดนบทขยี้ ที่เอานักธนูมายิงลูกตาดอกไม้ไฟก็ได้นะเพื่อนนะ
เออเนาะ
ว่าไหม
ใช่ใช่มีเหตุผลว่ะ เอ้าล่วงอีกแล้วมันล่วงอีกแล้วเพื่อนมันล่วงอีกแล้ว
เนี่ยมันเป็นจุดอ่อนใช่ไหม
ทำไมมันง่าย
เนี่ยเรามีธาตุน้ำ ก็น้ำ ถ้าเพื่อนเป็นน้ำแข็งด้วยน่าจะโอเคนะ
เออมายิงไฟอะนะ
น่าตายไวนะถ้าเป็นน้ำแข็ง ระวัง สิง
บอกตัวเองไหมบอกตัวเองเพื่อนจะยิงจุดอ่อน
อะไรเราฮิวได้ เราฮิวได้
ป้าเขาให้
เฮ้อ
เพื่อนจะยิงจุดอ่อน
เราฮิวได้เพื่อนไม่ต้องกลัว
หัว
เพื่อนฮิวอยู่ เพื่อนฮิวอยู่
เพื่อนจะเข้าไปบูข้างใน
ล่าง ล่าง ข้างในนี่ไงนี่ไง นี่ไงข้างใน
เอาว่ะ
เพื่อนจะเล่นฮิวให้เพื่อน เลือดเพื่อนจะเพิ่มขึ้นรัวๆ
สวย
เต็ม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 ฮิว
มันทำไมมันหม่งวะเพื่อนมันหม่ง
เอาไป
มันหม่ง มัน
เสียงหัว
หม่ง
เนี่ย นี่แน่เรียบร้อย มันไม่เห็นยิงลูกตาเลยยิงที่โคนต้นเลยเพื่อน
นี่ลูกตามันอยู่งี้ ตายซะ
เรียบร้อยเฮ้ยทำไมร
มันง่ายจังวะ
ู้สึกมันง่าย ง่ายกว่าแต่ก่อนนะหรือว่าเราเก่งวะ
เฮ้ย ไอเรื่องนั้นมันแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs>
เอาว่ะใช้อะไร40เลยเหรอโอ้โหไม่ตาย
โอ้ย นี่แหละธาตุไฟได้อันเดียวเองอะ
ได้อันเดียวเองอ่ะใช่
Ember เอ้ยสองอันว่ะที่ปลดธาตุ Ember เพื่อนเป็นปลดล็อก40แล้ว เราไปตัวน้ำมะเราไปแก้แค้นตัวน้ำมะ
โอเค
แต่เพื่อนไม่มีน้ำแข็งอ่ะแล้วเราจะไปสู้กับมันยังไงเพื่อนต้องมีน้ำแข็งเพื่อนปั้นเด็กกด up level ตัวน้ำแข็งใช่ไหม
งั้น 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 ก็งั้นเพื่อนจะเอาตัวน้ำแข็งไป
เออ เพื่อน up level ตัวน้ำแข็ง
ตัวน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
กากากของเพื่อน
น้ำมันแพ้สายฟ้าใช่ไหม พอเพื่อนแช่แข็ง เพื่อนก็จะ ไอ้ท่านั้นไว้ตีหมู่เพื่อน ดาบเพื่อนเปลี่ยนดาบด้วยเอาดาบเพื่อนใช้ดาบอะไร
นี่ แหละกูมีดีสุดก็อันนี้แหละ
เหรอ จริงอ่ะดาบนั้นมันช่วยเพิ่มอะไร
ไม่รู้สิ
เนี่ยท่านี้อะไรเนี่ยลองอ่านดีๆดิท่านี้มันทำอะไรได้ท่านี้
ได้ ท่านี้โจมตี ฟาดดาบไปที่พื้นสร้างระเบิดน้ำแข็งในรัศมีวงกว้างความเสียหายเป็นน้ำแข็งให้กับศัตรูจากนั้นไม่นานระเบิดน้ำแข็งจะทำให้เกิดไอเย็นและรวมตัวกันในพื้นที่
อ่าฮะ
การโจมตีปกติและการชาร์จโจมตีด้วยตัวละครที่ใช้ดาบดาบใหญ่หรือหอกจะกลายเป็นความเสียหายน้ำแข็งโอ้มันเปลี่ยนธาตุเลยว่ะเพื่อน
ท่ากลมๆใหญ่ๆนั่นนะ
ถ้าโจมตีอยู่ในวงของเพื่อนอ่ะมันจะเปลี่ยนธาตุความเสียหายทั้งหมดเป็นน้ำแข็ง
ในวงนั้น
ใช่อยู่ในวง
ถ้า monster อยู่ในวงนั้นแล้วเราตีอยู่ในวงนั้นด้วย
แล้วทำไมเสียงมันขาดขาดหายหายวะเนี่ย
ตีทำไมตี ไอ้ตัวเพื่อนนั่ง เปิดได้ตัวนี้เท่ว่ะ
ปะ ปะปะปะ
ดาบใหญ่
ปะน้ำแข็ง
เราก็ต้อง warp ไปที่
น้ำแข็งอยู่ไหนวะเนี่ย
ธาตุน้ำให้น้ำแข็งธาตุน้ำ
ท่าน้ำวางไว้ตรงนี้โอเค
นี่ไง เออที่นี่เหมาะกับลิซ่ามากกว่า
กูจะจมน้ำตายแล้วเนี่ย
เพื่อนโมดาบใหญ่มาไง กินอะไรก่อนป่ะ
อุ๊ย
กินอะไรก่อนป่ะ
จะกินก็รีบกิน จะไปก็รีบไป ไป
อ่ะกินแล้ว เอ้าลืมชุบชีวิตเหรอ เวรกรรมลืมชุบชีวิต
มาแล้ว
ขอเพื่อนฮิวอ่ะ โอเคฮิวแล้วมา เปิดลอก
กะลอก
เอ้ามันเลิกแข็งวะ พอเพื่อนเปลี่ยนตัวมันหายแข็งเหรอ
ไม่นี่ไงฟันแล้วก็แข็งต่อ
ฮิวเหรอ ฮิวไป
ถ้าตราบใดที่ยังมีวงของเพื่อนอยู่
ฮิวเหรอ
เอาว่า
ไหนตัวอะไรไปอีกแต่ล่อมาแล้วต่อไปอะไรต่อไปตัวอะไรส่งลงมาไหนนา
สวย บินว่ะบินว่ะ
มาแล้วว่าน กมาแล้วว่ะ
โอ๊ย
นกมาแล้วว่ะแข็งได้ไหมถ้าไม่แข็งมันก็ฮิวเรื่อยๆอ่ะ
มันต้องให้มันอยู่ในวงว่ะเพื่อนให้มันอยู่ในวงเพื่อน โหลดอยู่โหลดอยู่โหลดอยู่ อุ๊ย
เพื่อเนี่ยจังหวะมันโฉบเนี่ย
โอ้โหใครจะไปรู้
จังหวะมัน เนอะ เอาไปอันติซิงฮิว 2,000 กว่า
นี่ไง แข็งแล้ว ยืนยิงอยู่ยืนยิงอยู่
นี่แน่ นี่แน่ตัวไหนตัวไหนสักตัว แข็งขอให้แข็งหน่อยถ้าไม่แข็งมันก็ฮิวเรื่อยๆอ่ะ
มันก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ
มันได้แต่ถ้ามันไม่แข็งมันก็จะฮิว
ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
เพื่อ ไหนวะ ฮิว ซิ
มันไม่โฉบลงมาตอนที่ยังอยู่ในวง
อะไร นี่ไงฮิวไป
โหลดอยู่โหลดอยู่โหลดอยู่
ฮิวไป ฮิวไป ฮิวรัวแข็งหน่อยสิครับ
อ้าวแม่งหนีเฉย
<laughs>
ก็ได้อยู่ก็ได้อยู่
เหลือตัวเดียวใช่ไหม
เออเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เนี่ยจังหวะโฉบ
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน
อะไรอุ้ย เพื่อนลืมดูว่ามันลงเวท ไอตัวใหญ่ลงเวทได้ด้วย แย่แล้ว ชีวิต ต้องชุบชีวิตตัวเนาะตัวเด็กซิง
ตายดิเออตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน
ระวัง ฮิวตายอยู่
<laughs> เอ้า
เฮ้ยลงไปทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ เราแข็งมันตอนมันลงมาได้ไหม
เฮ้ยงูอ่ะเฮ้ยกบ กบ
เอ้ย ซิงสายฟ้า สายฟ้าอุ้ยโดน โอ้มันลงทั้งมันเอาทั้งกบลงมาเอาทั้งเวทลงมาว่ะ
โอ้ย จะตายแล้วโอ้ย เฮ้ยเกียงมันมีฝั่งนี้อีก 3-4 ตัว
เออดิ เราต้องคอยดูเวทมันด้วยอ่ะแล้วโคตรงงเลยเวทเพื่อนกับเวทมัน
โอ้ย
ล็อกลมออกมา ฮิวทีละร้อยไม่พอเนี่ยลบ
เดี๋ยว ตายไปหนึ่งตายไปหนึ่งตายไปหนึ่ง
ตายแล้วไป ไอเนี่ยนกกระเรียนกระเรียน
อุ้ย จะตายสัก
กระเรียนเพื่อนนี่ยิงฮิวอยู่เนี่ยยิงฮิวหมดแล้วว่ะ พอฮิวไม่ได้ละ
หมดแล้วเหรอ
โหลดอยู่ skill โหลด skill โหลด skill โหลดแข็งไว้ก่อน
เดี๋ยว
อ้าวหายไหนหมดอ่ะ อุตส่าห์กด ulti เวน
โอ้ มาอีก2ตัว
กรรม
สายฟ้าว่ะรอบนี้มาสายเอ้ยสไตล์
ล็อกลบล็อกลบเวทมันเวทของนกหรือเวทของตัวใหญ่วะ
ลบ
โอ้โห
เอาว่ะ
ฮิว ฮิวหมู
เดี๋ยว
โอ้โหมันยิงเวทได้แล้วว่ะตอนแรก
ตอนแรกมันยิงเวทไม่ได้นะเว้ยกบ
เฮีย แข็งมันรัวๆแข็งมันรัวๆโอเค เลือดบอลรถเฮ้ยอะไรอะจะระเบิดเหรอ
อะไรอ่ะโอ้ทึมครึ่งหลอด
<laughs>
<laughs> อยู่ไหนวะเนี่ย มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
ต้องฮิวไหมเนี่ย เอ้ยหายน้ำหายไม่ใช่มันลง
เอา เฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วย
น้ำหาย เอ้ยถ้าจังหวะมันลงมาแล้วแข็งได้ไหม
ไม่รู้ว่ะ มันไม่ทันอ่ะ
เนี่ยจังหวะเนี้ย เอาไงมันจะส่งอะไรมาส่งมาแล้วนกว่ะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โยป่ะไปเอากระรอกก่อนไหม เอ้ยเดี๋ยวกระรอกก็วิ่งมาเองไหม แย่แล้วจะตาย ฮิวอยู่ฮิวอยู่ เพื่อ
ยังไงวะเนี่ย
โอ้ยนก นี่แน่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยเยอะมันลุมว่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หลุด control หลุด control
มีแข็ง
เดี๋ยวเพื่อนลืมแข็ง
อีกไหม
เพื่อนลืมแข็ง
ตีก็ไม่เสร็จแล้วที อันดีเสร็จแล้ว
สวย
ข่าวนี้แหละ ข่าวนี้แหละจะได้ตายเร็วๆ
อีกนิดนึงเยี่ยม
อันติมาแล้ว
ตายแล้วมันตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ผ่านค่า โอ้เอาเรื่องว่ะเราต้องโมน้ำแข็งกับสายฟ้าให้โหด
เอาว่า ต้องโมน้ำแข็งกันแล้วว่ะ
ได้ ซิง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 
เอาว่ะต้องโมน้ำแข็งกันแล้วว่ะเพื่อน
<laughs> น้ำแข็งกับฟ้าโอ้โหได้ลูกแก้วเปลี่ยนอาชีพธาตุน้ำมาแค่ลูกเดียวเองอ่ะ
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือบอสไฟกับบอสน้ำแข็งใช่ป่ะเอ้ยน้ำบอสน้ำใช่ป่ะ
เออเพื่อนขาดอีกลูกอ่ะนี่บอลน้ำ
นี่คือบอสไฟกับบอสน้ำนะครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวยังไง
น้ำแข็งคือไอคิว
คลิปหน้าจะมาไปบอสไหนค่อยว่ากันนะครับผม เดี๋ยว
มันมีบอสอื่นอีกเหรอ
เพื่อนอยู่เฉยเพื่อนจะถ่ายรูป แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
ใช่
เอ้าทำไมไม่ทักทายคุณผู้ชมหน่อยล่ะ
ครับสวัสดีครับ <laughs> ผมก็นึกว่าเพื่อนถ่ายรูปไงเพื่อน